สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ ช่องโชคดีดอนยูทูป นำสาระดีๆสู่ท่านผู้ชมครับ วันนี้ 5 กรกฎาคม 2563 นะครับ เกี่ยวกับเรื่องเงินช่วยชาวนา ปี 2563 ครับ วันนี้จะมายืนยันจะมาย้ำกับท่านผู้ชมผู้ฟังทางบ้านว่า เงินช่วยชาวนาปี 2563 นี้ มีแน่นอนครับ แต่ถามว่าเมื่อไรอันนั้นก็ยังตอบไม่ได้เพราะตอนนี้ยังอยู่ในขั้นตอนกระบวนการซึ่งได้เริ่มไปแล้ว ซึ่งมันจะต้อง ทำเสร็จทุกขั้นตอนทุกกระบวนการก่อนจึงจะโอนให้ชาวนาได้ เงินอะไรครับดูครับ ปีนี้ครับจะมีเงินช่วยชาวนา ไร่ละ 1,000 บาทครับรายละไม่เกิน 20 ไร่ใครที่ลงทะเบียนปลูกข้าวไว้ 20 ไร่ขึ้นไป จะได้ 20,000 บาทครับ ถ้าลงมากกว่านั้นก็ไม่ได้ไม่เกิน 20,000 บาท แต่ถ้าลงน้อยกว่านั้นก็ให้ตามจำนวนไร่ ไร่ละ 1,000 นะครับมีแน่นอนครับเป็นเงินลดต้นทุนการปลูกข้าวครับเป็นเงินช่วยชาวนาชื่อสั้นๆว่า เงินช่วยชาวนาช่วยลดต้นทุนปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 จะมีแน่นอนดูฟังไปเรื่อยๆครับมันทำไมถึงจะมีแน่นอนนะครับ ชื่อโครงการเขาเต็มๆชื่ออย่างนี้นะครับไม่ใช่ชื่อว่าเงินช่วยลดต้นทุนปลูกข้าวนะครับ ชื่อเต็มๆเขาชื่อโครงการสนับสนุนค่าบริหารจัดการและพัฒนาคุณภาพ ผลผลิตเกษตรกรผู้ปลูกข้าวปีการผลิต 2563/64 นี่ชื่อเต็มครับแต่ชื่อเรียกสั้นๆให้เข้าใจกันง่ายๆก็คือ เงินช่วยลดต้นทุนปลูกข้าวไร่ละ 1,000 รายละไม่เกิน 20 ไร่ นะครับ ตอนนี้ทำงานถึงขั้นตอนกระบวนการไหนแล้วครับ ตอนนี้ เป็นขั้นตอนที่1ครับผ่านแล้วครับผ่านขั้นตอนที่1แล้วยังเหลืออีก2ขั้นตอนจึงจะโอนให้ชาวนาได้ ขั้นตอนที่1ก็คือมีการประชุม คณะกรรมการนบข.นบข.ก็ย่อมาจาก คณะกรรมการนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติ คณะกรรมการบริหารข้าวแห่งชาติมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธาน เรื่องเงินช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 รายละไม่เกิน 20 ไร่ลดต้นทุนปลูกข้าวนี้ได้ผ่านการเห็นชอบจากการประชุมคณะกรรมการนบข.แล้วเมื่อ 18 มิถุนายน 63 ครับ เมื่อ 18 มิถุนายน 63 เห็นชอบให้ช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 รายละไม่เกิน 20 ไร่ นี่เป็นขั้นตอนที่ 1 ผ่านขั้นตอนที่ 1 จ่ายชาวนาได้หรือยัง ยังครับยังเหลืออีก 2 ขั้นตอน ขั้นตอนต่อไปก็คือ จะมีการนำเรื่องที่คณะกรรมการนบข.เห็นชอบนี้ นำเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรีนี่เขาเรียกว่าขั้นตอนที่ 2 ถ้าผ่านขั้นตอนที่2นี้ไปได้จึงจะเป็นขั้นตอนที่3โอนเงินให้ชาวนาต่อไปแต่ถามว่าขั้นตอนที่2นี้เกิดขึ้นหรือยัง ยังครับ ขั้นตอนที่2นี้ยังไม่ได้เกิดขึ้น เขารออะไรอยู่รัฐบาลโดยกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ตอนนี้รอข้อมูลครับ รอข้อมูลเกษตรกรแจ้งปลูกปี63รอข้อมูลการขึ้นทะเบียนใหม่เกษตรกรรายใหม่แจ้งปลูกรายใหม่ขึ้นทะเบียนใหม่จะมีกี่รายกี่ไร่ว่ากันไป เกษตรกรรายเก่าจะแจ้งปลูกแปลงเดิม กี่ไร่เขาจะให้เกษตรกรเนี่ยปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรก่อนขึ้นทะเบียนเกษตรกรก่อนชาวนาครับแจ้งปลูกเพราะฉะนั้นชาวนาถ้าใครฟังเรื่องนี้แล้วไปทำการแจ้งปลูกเกษตรกรรายเดิมแปลงเดิมแจ้งปลูกผ่านแอปฟาร์มบุ๊กก็ได้ เกษตรกรรายใหม่แจ้งปลูกแปลงใหม่ก็แจ้งขึ้นทะเบียนที่เกษตรกร สำนักงานเกษตรอำเภอ เกษตรกรรายเก่าแต่มีการแจ้งปลูกเพิ่มเติมเพราะว่ามันมีจะได้ไร่ละพันจะแจ้งปลูกเพิ่มก็ไปแจ้งอันนั้นก็ต้องไปแจ้งใหม่นะครับตอนนี้ขั้นตอนนี้รอข้อมูลเกษตรอยู่นะครับ ถ้าเกษตรทำการขึ้นทะเบียนชาวไร่ชาวนาปรับปรุงทะเบียนชาวไร่ชาวนาปรับปรุงทะเบียนใหม่เสร็จ เขาได้ข้อมูลนี้เมื่อไหร่นะครับ เขาก็จะนำข้อมูลนี้เสนอที่ประชุมครม.ข้อมูลนี้เอาไปทำอะไรเขาจะได้รู้ว่าเกษตรกรมีกี่รายที่ทำนาปี63นี้กี่ไร่จะต้องใช้เงินกี่หมื่นล้านบาทช่วยชาวนา เมื่อมีข้อมูลพวกนี้ก็จึงจะเสนอที่ประชุมครม.อีกไม่นานครับเพราะว่าตอนนี้กำลังรอข้อมูลปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรของชาวนาอยู่แจ้งปลูกนะครับชาวนา ถ้าได้ข้อมูลสิ่งนี้เสร็จสับแจ้งเสร็จสับแล้วแจ้งที่นำเสนอที่ประชุมครม.แล้วเมื่อที่ประชุมครม.อนุมัติ อะไรจะเกิดขึ้นครับต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนต่อไปก็คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการก็คือกรมส่งเสริมการเกษตร ก็คัดแยกข้อมูลส่งข้อมูลให้ธกส.ธกส.ก็โอนให้ชาวนา ตามจำนวนไร่ที่ลงทะเบียนต่อไป ซึ่ง ขณะนี้ขั้นตอนที่2ก็ยังไม่เกิดขึ้นขั้นตอนที่3ก็ยังไม่เกิดขึ้นก็รอต่อไปครับถามว่าจะนานไหม ไม่น่าจะนานครับ คาดว่า หลังจาก กลางเดือนกรกฎาคมหรือประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนี่น่าจะเข้าที่ประชุมครม.สิงหาน่าจะโอนได้ อันที่ว่าน่าจะเนี่ยเป็นของเราออกความเห็นนะครับไม่ใช่ข่าวประกาศจากทางราชการ ของทางราชการทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วมีหนึ่งขั้นตอนก็คือเรื่องช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 ไร่ละไม่เกิน20 ไร่นี้ผ่านความเห็นชอบคณะกรรมการประชุมนบข.แล้วเมื่อ 18 มิถุนายนส่วนเสนอที่ประชุมคณะรัฐมนตรียังไม่ได้เกิด อันที่อาจจะเกิดหรือจะเกิดนี่มีแต่เราคาดการณ์ว่ากรกฎาปลายเดือนน่าจะ แล้วก็โอนน่าจะสิงหาโอนได้อันนี้เป็นการคาดการณ์ของเราส่วนเราจะคาดการณ์ได้แม่นยำขนาดไหนก็รอชมรอฟังต่อไปแต่ที่แน่ๆยืนยันว่ามีแน่นอนช่วยชาวนาไร่ละ 1,000 ไร่ละไม่เกิน20 ไร่ 20,000 บาทนะครับเพราะตอนนี้ผ่านขั้นตอนที่1แล้ว จะมีขั้นตอนที่2ที่3ต่อไปเมื่อไหร่ รอฟังข่าวจะมีการนำเสนอข่าวออกมาเป็นระยะระยะครับ สวัสดีครับ